วิดีโอนี้เราจะมาดูปัญหานะคะ ปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีพลังงานของคนที่เหมือนคิดมากนะคะ คิดมาก คือในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่มันอยู่ในหัวตลอดอะค่ะ นะ มันอยู่ในหัวตลอด บางทีก็ย้อนกลับไปดูข้อความคุยอะไรกันบ้าง คุยอะไรไว้บ้าง เอ๊ะ เขาตอบเรายังไง เขาเคยตอบแบบไหน เขาเคยถามอะไร อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันมีพลังงานเนาะของในลักษณะการนึกถึงสเต็ปถัดไปขั้นต่อไปของความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยมันมีพลังงานของ การอยากได้รับการเยียวยาไหม หรือว่าการทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น ไพ่ต่อมาเนาะเพื่อ support กันก็คือ มันมีลักษณะนะ คือมีลักษณะของ คนคนหนึ่งนะคะที่ชอบคุณนะคะที่ชอบคุณแต่ทีเนี้ยปัญหานะเราดูในเรื่องของปัญหาก็คือคุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับคนที่มาจีบแบบเอาสนุก นะคะ คือเขาชอบแหละเขาถูกใจแต่ปัญหาเนี้ยมันคือลักษณะของการแสดงความรัก ความสัมพันธ์ให้คุณเห็นให้คุณหลงไหลให้คุณรู้สึก แบบคล้อยตามนะคะแต่ มันดูไม่จริงจังค่ะนะมันดูสนุกดูเอาสนุกดูเล่นๆดูเหมือนแบบ นี่เห็นไหม ชั่วคราวคนคนนี้ไม่ได้คิดจริงจังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่รู้ว่าไม่พูดถึงตัวบุคคลก็ได้พูดถึงโดยภาพรวมว่า มันมีความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังนะคะ คือเหมือนเป็นหนึ่งในตัวเลือกมีตัวเลือกมากมาย นะคะแล้วก็เหมือนแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แค่เหมือนเอาสนุกจริงๆ เนาะ เนี่ย ก็คือดูแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้เป็นอีกหนึ่งในความสัมพันธ์ที่เข้ามาเพื่อเป็นประสบการณ์ให้ได้เรียนรู้อีกแล้วค่ะ นะให้ได้เรียนรู้อีกแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคือคุณสามารถที่จะกำหนดหรือว่าสร้างขอบเขตได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ มันมีทิศทางที่ดีขึ้นนะ หรือว่ามีการพัฒนาอะไรแบบนี้ค่ะ หรืออีกแง่หนึ่งเลยก็คือมันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ รู้สึก เสียใจได้ เจ็บปวดได้ แล้วอาจจะต้องมีพลังงานของการพัฒนาใจ นะคะ พัฒนาดูแลใจเยียวยาจิตใจตัวเอง นะคะ อย่างไรก็ตามก็ที่บอกไปก็คือ ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะสร้างขอบเขตได้เนาะ แล้ว ถ้าเกิดคุณสามารถรับรู้ได้เจตนาที่แท้จริงของเขาได้ว่า ถ้าเกิดมันแค่เข้ามาเล่นๆ เราก็อาจจะต้องสร้างขอบเขตแล้วเพื่อดูทิศทางของเขานะคะว่า จะมีความจริงจังมากน้อยอย่างไรบ้างเนาะ คำแนะนำจากไพ่ก่อนดูซิว่า จะเป็นยังไงนะคะ คำแนะนำจากไพ่ อยากรู้สึกดีเรื่องใด คุณอยากรู้สึกดีเรื่องอะไร หรือคุณตอนนี้คุณหนักใจอะไร นะคะ คุณน่าจะรู้แหละว่ามันอุปสรรคหรือว่ามันน่าจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกคับข้องใจอึดอัดใจ เนาะลองถามสิว่า ประเด็นอะไรที่คุณอยากจะรู้บางที ถ้าเกิดเราอยากรู้เราอยากผ่อนคลายเราอยากโล่งก็อาจจะต้องถามนะ ถามไปเลยนะคะหรือว่าลองกลับมาตั้งสติก่อน นะกลับมาตั้งสติลองมาคิดให้รอบคอบก่อนสิว่า อะไรมันเป็นยังไงบ้างเนาะ นะคะมันมีพลังงานที่ตอนนี้นะคะมองว่า ถ้าพูดถึงเรื่อง ความสัมพันธ์เนาะโอเคแหละมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรให้เห็นหรือจับต้องได้อย่างชัดเจน นะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นด้วยก็ได้หรือ นั่นแหละมันยังไม่มีความจริงจังอะไรนะคะที่ เห็นภาพชัดอะ คือบางทีจะไปคาดเดาอะไรก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้เนาะ ก็ มีพลังงานนะคะที่ ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะคะคือมันจะสามารถ ได้รับการปรับแก้ได้เพราะนั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้คุณลองดูว่าสิ่งใดที่มันทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งรู้สึกเสียใจ นะคะ แล้วมองว่า มันสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะดีขึ้นนะ มันจะดีขึ้น แล้วก็ ในเรื่องของความศรัทธาในความฝันใช่ไหมคะ ความศรัทธาความฝันความตั้งใจของคุณเพราะฉะนั้น คุณควรที่จะแบบ ถามเนาะหรือว่า มองดูอะค่ะช่องทางในการปรับแก้ เพราะว่ามันดูแล้วมันน่าจะเป็นปัญหาในตัวบุคคลที่แก้ได้นะ มันน่าจะเป็นปัญหาที่แบบว่าอาจจะต้องปรับคุยนะคะ เราต้องเคลียร์ให้ชัดก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ อะไรที่ทำให้เราอึดอัดใจ ต้องพยายามแบบอาจจะมีขอบเขตขึ้นมา มีกำแพงหรือว่ามีเงื่อนไขบางอย่างค่ะ ให้ชัดเจนไปเลย บอกกับเขา บอกกับคนในความสัมพันธ์ แชร์กันอะไรอย่างเงี้ย บางทีนะ มันสามารถที่จะแบบลงล็อกปรับแก้ได้นะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมสักหน่อยหนึ่งนะคะ คำเพิ่ม ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ คุณน่ะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ข้อเท็จจริงความจริง คุณจะได้เห็นสิ่งต่างๆชัดเจนมากขึ้นค่ะ คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็นนะ แล้วก็มันก็จะมีโอกาสบางอย่างที่เข้ามาเปิดรับนะคะ เข้ามาให้คุณเนาะ มีพลังงานของการแบบ แนะนำว่า บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปต่อนะกับทุกเรื่องนะถอยหลังกลับมาก็ได้ค่ะ กลับมาอยู่จุดเดิมนะ บางครั้งเราการกลับมาอยู่จุดเดิมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ควรจะทำเนาะแล้วก็พักกายพักใจนะคะ มีพลังงานของ สิ่งต่างๆที่จะดีขึ้นนะคะ แต่เราจะต้อง เลือกเส้นทางนะคะให้เหมาะสมเนาะบางทีเราอาจจะต้องหยุดนะไม่ไปต่อกับบางอย่างนะคะ หรือหยุดเพื่อหันมาดูตัวเองรักษาใจมาดูใจตัวเอง นะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าเซนส์ของคุณนะ คุณน่าจะมีเซนส์หรือมีสิ่งที่เข้ามาเตือนมาบอกคุณค่ะ แล้วก็แม่นซะด้วย เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งนะคะ เขาพยายามบอกอะไรคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ถูก นั่นคือสิ่งที่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะดึงดันต่อไปหรือไม่ นะคะ นี่ก็เป็นพลังงานประมาณนี้ค่ะ